ครับ จะมาลองทดสอบนะครับ แบบที่ในกลุ่มเขาทำกัน เขาบอกว่าไม่กระชอกเลยนะครับ เรามาลองกันดู แต่ว่าผมว่ามันไม่ล็อกไว้มันน่าจะตกนะครับ แต่ก็ลองดูก่อนนะครับ เป็นฝาอื่นก็ได้นะครับ เป็นสแตนเลสหรืออลูมิเนียม อันนี้เป็นฝาสปอนเซอร์ สปอนเซอร์น่าจะเข้า ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับ ดูว่ามันจะพุ่งไหม มันน่าจะล้มอยู่นะผมว่า แต่ว่าเขาบอกว่ามันใช้แทนได้เหมือนกันพะนะ เดี๋ยวค่อยชิลองเบิ่ง ครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่รู้ก็คือ ทดสอบชง Mokapot นะครับ จริงๆมันจะพุ่ง เอ้ย ออกมาแล้ว ใช้นี้ปิดไว้นะครับ โอ้ ดูตอนมันแรงๆไม่รู้ว่ามันจะ พุ่งไหม โอ้ ดีมากเลยกาแฟเนี่ยผมบดละเอียดขึ้นอะ ดูมีครีมมาโอ้อุ้ย เบิ้งเบิ้งเบิ้ง คุณผู้ชมดูเลยครีมมา ออกมาเยอะมาก เพราะว่าผมบดละเอียดนะครับ ทุกทีผมไม่ได้บดละเอียด เพราะอะไร เพราะว่าที่บดผมปรับไม่เป็นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมปรับลองดู ปรับลงเฟืองข้างล่างครับ อีเลีย ไม่กระชอกนะครับคุณผู้ชม โอ้แต่ว่ามันแรงมันก็จะอันนี้อยู่นะครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกันว่ามันจะกระเด็นไหม เอ้ย ไม่รอดครับ ไม่รอด ไม่เหลือครับ ไม่เหลือครับ สรุปว่า กระชอกนะครับผม แต่ว่าก็พอกันได้อยู่ กันได้อยู่ บ้างครับ ช่วงเริ่มต้น แต่ว่าช่วงแรงๆก็กระชอกเหมือนเดิมนะครับ โอเค ขอบคุณครับ คุณทิกดีๆจากกลุ่ม Mokapot ใน Facebook นะครับจำชื่อกลุ่มไม่ได้แล้ว โอเค ใช้ได้อยู่นะครับในเบื้องต้น แต่ว่าตอนมันกระเด็นแรงๆเนี่ย มันหล่นครับ ของคนอื่นเป็นยังไงก็มาแชร์กันได้ ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ชิมกาแฟกัน บ๊ายบาย